Happy birthday
Day to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy Happy
อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
birthday Happy birthday
อ่ะเป่า
เปล่าลูก
แม่งเลิกก่อนเป่ากันเลยอ่ะ
เอา
เละเทะหมดเลย
ไหนไหนไหนขอดูหน้าหน่อย
มือมันไวเหลือเกิน
เกาหูแล้ว
ปึ๊บเลยแหละ
ไหนไหนขอดูหน้าพ่อเปิดไฟหน่อยครับ ไหน
เปล่าบัง
ไหนดิไอ้แทททูไอ้ตัวแสบคว้าทำไมเนี่ยเค้กเนี่ย โอ้โห โอ้โห ดูดิผลงานนี้
โอเค
นี่
<laughs>
คือผลงานแล้วยังไม่ได้เป่าเลยคว้าเค้กก่อนแล้ว
เปิดพัดลมไป
เป็นไง เล่นหน้าตัวเองแล้วอะเออ เล่นเองชงเอง ขอให้หนู
ตาย
สุขภาพแข็งแรงนะ เป็นเด็กดีนะอาปู่ว่าไง
ให้แทททู อย่าซนนะครับ
ดื้อว่ะดื้อ
อย่าซนนะครับ
ฉลาดฉลาด
อย่าดื้อเยอะอย่าดื้อเยอะ
แข็งแรงแข็งแรง
ตามาให้พร
ตาบอกว่าอะไรอย่าดื้อเยอะ
ตาให้พร
ดื้อเยอะรำคาญนะคนเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
ตาให้พรหน่อย
ให้แล้ว
ให้แล้ว โอเค วันนี้อายุครบ 1 ขวบนะครับ
เข้าจมูกแล้วมั้งลูก
ไปเอามีดมาตัดให้ไป
Merry Christmas ด้วย แม่มึงอาบน้ำด้วย
ไม่เอา
อาบน้ำกี่รอบนึงอะ
อาบต้องอาบแล้วล่ะอาบแล้ว
โอ้โห
ตัวไหม
ต้มน้ำ
โหมันกินใหญ่เลยอะมันไม่เคยกินไงครั้งแรกอะ
โอ้โห
มันอยู่พ่อ
โอ้โห
นี่ผมไม่เคยกินเนาะ
ว้า
เอาไงอะเอาไง ปล่อยให้เขาละเลงกันเปล่า
เดี๋ยวพ่อหนูขอกระดาษทิชชู่ข้างใน
ไหนดิ หน้านี้ดู
เลง
ไม่เคยกิน
ได้ปะ
คนเก็บอะ
กำลังมันปาก
โอ้โห
ว่าไม่รู้คืออะไรไง หวานหวานมัน
ไม่เคยกินด้วยไง พวกเค้กมันหวานอะ
เล่นไปเดี๋ยวจะไปต้มน้ำอาบ
แท้เอ้ย
ดูปากเลย
ดูได้ที่ไหนไหมเนี่ย
น่าขำแม่
เอออาบน้ำนอนเลย ไปแหละ แค่นี้แหละ เจอกันปีหน้า2 ขวบ
เละ